สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีฮะ ท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องน้ำหนัก ความแรง ความแรงมีสามระดับ สามระดับ เรามาดูน้ำหนักแรกก่อน น้ำหนักแรกก็คือเบาเราจะจดคิวไปประมาณนี้นะครับห่างจากลูกสนุกเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ลูกสนุกนะครับแล้วแต่คนชอบนะฮะแต่นั้นพอจดเสร็จปุ๊บให้เราดึงมานี่คือน้ำหนักเบาน้ำหนักเบาจะดึงมาแค่หนึ่งลูกสนุกเห็นไหมดึงคิวออกมาแค่หนึ่งลูกสนุกเขาเรียกว่าน้ำหนักเบานะคิวจะออกมาจากปลายขาวหนึ่งลูกสนุกน้ำหนักเบานะครับพับแขนเท่าเดิมนะคือพับแขนน้ำหนักเดิมนะนี่น้ำหนักเบานะครับส่วนน้ำหนักกลางจะดึงมาเกือบถึงนิ้วกลางเห็นไหมนี่น้ำหนักกลางน้ำหนักธรรมชาติ เนี่ยดึงมาเกือบถึงนิ้วกลางเห็นไหมครับเกือบถึงนิ้วกลางเห็นไหม อ่าเกือบถึงนิ้วกลางนะครับ ก็ดึงมานะครับนี่น้ำหนักกลางต่อไปน้ำหนักเร็วครับน้ำหนักเร็วก็คือดึงมาที่สุดปลายโคนเห็นไหมครับเห็นไหมแล้วดึงมาสุดปลายโคนเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยน้ำหนักเร็วน้ำหนักแรงนะครับเอาทีละน้ำหนักน้ำหนักเบาก่อนดึงมาหนึ่งลูกสนุกดันออกไปครับ พับแขนเท่าเดิมนะ เพราะว่าความแรงกับความเร็วต่างกันนะความเร็วคือการพับแขนให้เร็วนะครับส่วนความแรงนั้นคือการดึงปลายคิวนะครับ เมื่อกี้น้ำหนักเบาอะเนาะอ้าวต่อไปเป็นน้ำหนักกลางนะครับ นี่ น้ำหนักกลางเราก็ดึงมาที่เกือบนิ้วกลางเห็นไหมแล้วก็ดันออกไปครับ นี่น้ำหนักกลางนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะทดสอบกับลูกสกรูนะมันจะได้รู้ว่ามันจะไปแค่ไหนนะครับเอาต่อไปเป็นน้ำหนักเร็วนะครับน้ำหนักแรงนะดึงมาสุดโคนเห็นไหมดึงสุดโคนนะแล้วก็พับแขนเหมือนเดิมครับ ไอ้สัส ลืมฝนหัว ฝนสักหน่อย อ่าน้ำหนักเร็วนะให้เรา ดึงมาสุดโคนเห็นไหมดึงสุดโคนนั้นแล้วก็ดันออกไปอ่ะพับแขนน้ำหนักเดิม เห็นไหมครับขาวก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะปืด เอาละสามระดับต้องรู้นะครับทดสอบด้วยอะไร ทดสอบด้วยลูกไก่เฮ้ยทดสอบด้วยสกรูนะครับ ท่านผู้ชมทดสอบด้วยสกรูนะอ่ะ ผมจดสกรูผมดึงมาแค่นี้เห็นไหม ดึงมาแค่ลูกเดียวเห็นไหมเนี่ยผมดึงมาลูกเดียวน้ำหนักเบานะดึงมาแค่นี้น้ำหนักเบานะดันออกไปพับแขนเท่าเดิมนะครับ เนี่ยคือพับแขนเท่าเดิมนะครับ อ้าวต่อไปครับเป็นน้ำหนักกลาง สังเกตนะลูกขาวมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับน้ำหนักกลางดึงมาขนาดนี้เห็นไหมน้ำหนักกลางนะดันออกไปครับ ไอสัตว์ มึงนี่เนาะ แทงทีฝนทีก็ได้ จะได้ไม่ลืมโอ้ หยุดหน้านะดึงมาน้ำหนักกลางเห็นไหมครับแล้วก็ดันออกไป เห็นไหมว่าขาวจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ นะขาววิ่งเร็วและไกลขึ้นนะ ต่อไปเป็นน้ำหนักเร็วนะครับหยุดหน้าดึงมาสุดโคนเห็นไหมแล้วดันออกไปครับ โอ้โหอันนี้วิ่งปี๊ดเลยนะวิ่งปี๊ดเลยนะเห็นไหมทั้งหมดก็สามน้ำหนัก แต่ว่าพับแขนเท่าเดิมนะถ้าพับแขนเร็วจะเป็นลูกเร็วนะเร็วกับแรงต่างกันนะเร็วกับแรงต่างกันนะท่านผู้ชม เร็วคือเร็วแรงคือแรงนะครับไม่ใช่ไม่เหมือนกันนะแรงจะเกิดการกระแทกนะครับส่วนเร็วนะมันจะไม่ไม่ไม่กระแทกนะครับอ่ะ ผมปล่อยน้ำหนักเบานะผมปล่อยน้ำหนักเบานะแต่ผมพับแขนเร็วดูนะ เห็นไหมพอพับแขนเร็วลูกมันก็วิ่งเร็วนะครับเพราะฉะนั้นแรงกับเร็วต่างกันนะครับ แรงกับเร็วต่างกันนะฮะ ใช้ให้ถูกนะ อ้าวน้ำหนักกลางนะดึงมาน้ำหนักกลางนะพับแขนเร็วอันนี้พับแขนเร็วนะ นี่พับแขนเร็วเห็นไหมปืด เพราะฉะนั้น เวลาเราพับแขนมันจะมีแค่สองแบบนะเอาเอาแบบหยาบๆไปก่อนนะก็คือพับแขนช้ากับพับแขนเร็วนะครับ มาดูพับแขนช้าบ้าง เอาพับแขนช้านะดูนะใช้กับลูกสกรูหมดเลยนะ อันนี้นะ แทงเบานะแต่พับแขนช้านะครับนี่เบานะพับแขนช้าครับ เห็นไหม เบาแต่พับแขนช้านะครับ อ่าต่อไปกลางบ้างครับ กลาง กลางแต่พับแขนช้านะครับอ่าดึงมาน้ำหนักกลางนะหยุดหลังเห็นไหมพับแขนช้าครับ นี่ครับพับแขนช้านะครับประมาณนี้ ต่อไปเป็นกลางพับแขนเร็วให้มันเห็นความแตกต่างเลยนะน้ำหนักกลางนะแต่พับแขนเร็วนะครับ เห็นไหมครับเห็นขาวิ่งไหมขามันจะวิ่งเร็วขึ้นนะแล้วมันก็จะผิดพลาดง่ายขึ้นด้วยเพราะว่า เราพับแขนเร็วทำให้เราออกจุดผิดง่ายนะครับเพราะฉะนั้น ผมอยากให้ท่านผู้ชมพับแขน พับแขนช้าไปก่อนนะแล้วค่อยไปพับแขนเร็วนะก็ฝึกพับแขนช้าแต่ถ้าเกิดต้องการความแรงก็ดึงคิวให้สุดแล้วก็พับแขนช้าเหมือนเดิมครับ เห็นไหมคือผมพับแขนช้าเหมือนเดิมนะแต่ผมดึงคิวยาวมันก็เลยมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการพับแขนนั้นมีสองแบบนะพับแขนเร็วกับพับแขนช้านะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมฝึกพับแขนช้าไปก่อนนะครับอย่าพับแขนเร็วนะเดี๋ยวมันจะผิดนะพับแขนเร็วปุ๊บโฟกัสหลุดเลยครับจุดหลุดหมดเลย อ่ะพับแขนช้าไปกินดำนะ อ่ะผมผมปล่อย เนี่ยดึงมาเบาเห็นไหมดึงมาลูกเดียวนะผมพับแขนช้านะครับ นี่พับแขนช้าเห็นไหมขาววิ่งไปกินดำนะครับต่อไป ต่อไปเป็น น้ำหนักกลางบ้าง อ่าผมดึงมาน้ำหนักกลางนะครับพับแขนช้านะครับนี่น้ำหนักกลางนะพับแขนช้าครับ เห็นไหมขาวก็จะเลยไปไกลเลยนะครับเพราะเราพับแขนช้านะครับขาวจะเลยดำไปไกลเลยนะครับเพราะฉะนั้นพับพับแขนไม่พับแขนช้าแต่ดึงกลางใช่ไหมต่อไปเป็นดึงไกล แต่พับแขนช้าหมดเลยนะมันก็จะไปไกลกว่าเดิมไงท่านผู้ชมเข้าใจเนาะอ่าเนี่ย คราวนี้ผมดึงดึงดึงสุดเลยนะดึงสุดนี่เลยนะแต่พับแขนช้าครับ ขาวแม่งวิ่งลงรูไปเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็ได้ได้ระดับแล้วก็คือเบากลางแรงถูกไหม โดยให้เราพับแขนช้าไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปพับแขนเร็วนะถ้าพับแขนเร็วก็เป็นอีก step หนึ่งนะครับโอเคนะอ่า เพราะฉะนั้นวันนี้ได้เรื่องพับแขนนะครับหนึ่งอย่าลืม หนึ่งก็คือ ดึงมาเบาเนี่ยดึงไหม หนึ่งลูกสนุกเห็นไหมปลายคิวห่างหนึ่งลูกสนุกเขาเรียกว่าพับเขาเรียกว่าเบานะอย่างเงี้ยแล้วก็พับแขนช้านะมันก็จะเบาครับแต่ถ้าเกิดเราดึงมา สองลูกสนุกเกือบถึงนิ้วกลางอย่างนี้เรียกน้ำหนักกลางเห็นไหมครับ แล้วก็พับแขนช้าเหมือนเดิม นะฮะอ่าต่อไปดึงมาสุดปืดเห็นไหมพอดึงมาสุดแล้วก็ส่งมันก็จะเป็นเร็วเอ้ยไม่ใช่มันก็จะเป็นแรงนะเห็นไหม มันก็จะแรงนะครับทั้งหมดมีสามระดับนะครับ เบากลางเร็วนะครับอ่ะผมจะสกรูมากินแดงเม็ดนี้นะผมก็ ใช้พับแขนช้านี่แหละสกรูนะแต่ผมดึงมาสุดเลยเห็นไหมสุดเลยนะ มันก็ฟาดชิ่งแล้วก็กินแดงเห็นไหม เพราะว่าเราดึงสุดไง การดึงสุดแต่พับแขนช้านะความแม่นยำยังมีอยู่นะดึงสุดเห็นไหมพับแขนช้า ความแม่นยำของเรายังยังพอมีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณพับแขนเร็วเมื่อไหร่สมมติคุณดึงมาสั้นเนี่ยแต่คุณพับแขนเร็วโอกาสพลาดมันสูงนะเพราะฉะนั้นดึงให้สุดเลยครับแล้วพับแขนช้า อย่างเงี้ยนะครับ เป็นทักษะง่ายๆในการใช้สามระดับ สามระดับความแรงแล้วก็การพับแขนช้าทั้งหมดเลยนะ สิ่งที่ท่านผู้ชมจะต้องทำก็คือ การพับแขนให้ช้า อย่าพับแขนเร็วนะ ดึงมาสามระดับนะเอาน้ำหนักเบาก่อนเบาเห็นไหมพับแขนช้า นี่พับแขนช้านะครับ ต่อไปเป็น น้ำหนักกลางพับแขนช้านะครับนี่ครับ น้ำหนักกลางเห็นไหมพับแขนช้า อ่าเห็นไหมพับแขนช้าคือดัน แล้วพับแขนไปช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับเอาต่อไปเป็นพับแขนเร็วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ต่อไปเป็นพับแขนช้าเดี๋ยวดึงสุดนะดึงมาให้สุดเห็นไหมพับแขนช้า อ่าเห็นไหมครับไปฝึกเอาไปฝึกเอานะ ให้แม่นเลยกูอะ เอาชมพูลูกนี้ เหลี่ยมประมาณบ่ายโมงนะครับพับแขนช้านะ เห็นไหมถ้าเราพับแขนช้าแล้วทุกอย่างก็จะดีนะครับ เพราะฉะนั้นพับแขนช้าๆนะครับ อย่าลืมสนับสนุนรายการนะครับตามมาที่บัญชีนี้วิโรจน์แซ่ลิมธนาคารกรุงเทพครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับอ้าวน้ำหนักกลาง นะน้ำหนักกลางนะพับแขนช้า เห็นไหมน้ำหนักกลางพับแขนช้า มาลองใช้จริงกันนะครับ มาลองใช้จริงกันดีกว่า ลองใช้จริงนะครับ สักสองแดงพอเนาะ สองแดงกินดำนี่แหละครับ ลองใช้ดูนะผู้ชมนะ ลูกแรกครับ ผมจะดึงมาน้ำหนักกลางนะครับแล้วผมก็พับแขนช้านะครับไปที่ C และซ้ายขวานิดนึงนะครับ นี่ครับน้ำหนักกลางนะผมพับแขนช้าครับ ไซส์ขึ้นมากินดำนะครับ ต่อไปดำมากินแดงนะครับผมก็กดไปที่ C เหมือนเดิมครับแล้วก็ซ้ายขวานิดหนึ่งนะครับ ลูกนี้ก็ประมาณบางกว่าครึ่งใบไปหนึ่งจุดนะครับพับแขนช้าเห็นไหมครับดึงดึงน้ำหนักกลางนะพับแขนช้า นี่ครับพับแขนช้าครับ พับแขนช้า อ่าใช้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไปฝึกนะครับพับแขนให้ช้าแล้วก็ดึงสามน้ำหนักดึงสามระยะ ระยะเบากลางแรงนะครับ พับแขนให้ช้านะครับอ่าสมมติกินลูกนี้ก็ดึงน้ำหนักเบาใช่ไหมดึงแค่นี้พอนะดึงแค่นี้เห็นไหมดึงแค่นี้ส่งไป ดึงน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ดันออกไปพับแขนช้า เห็นไหมพับแขนช้ากินน้ำเงินได้ทุยไอสัตว์ไม่ลง ส่งเต็งได้หน้าลืมหลัง <laughs> ได้พับแขนจะลืมเหลี่ยม พับแขนช้านะ อ่าพับช้า พอแล้วไอสัตว์ โทษทีโทษที อ้าวนี่นะ พับแขนช้าท่านผู้ชมนะเหลี่ยมตกประมาณเจ็ดส่วนแปดนะพับแขนช้านะดึงเบาเห็นไหมพับแขนช้า พอแล้วไอ้เหี้ย หัวเหอไม่ฝนเลยส้นตีนเอ้ย โทษทีนะครับ ฝนซะหน่อยนะอ่ะเอาใหม่นะน้ำเงินนะครับเหลี่ยมเจ็ดส่วนแปดนะครับกดหกนาฬิกาพับแขนช้าดึงน้ำหนักเบานะพับแขนช้า พับแขนช้าๆนะครับอย่าพับเร็วนะเอาต่อไปดันไปข้างหน้ากินดำเนาะก็ดึง ใกล้ๆเบาเห็นไหมแล้วพับแขนช้า follow through ครับพับแขนช้า follow through นะ กินดำ อย่าลืม follow through นะเว้ย follow through ก็คือแทงให้ทะลุขาวไปประมาณ สิบถึงสิบห้าเซนติเมตรนะครับเอาลูกนี้ประมาณบ่ายสองถึงเปล่าวะไม่ถึงครับประมาณห้าแปดนะ กดด้วย C นะพับแขนช้าน้ำหนักเบานะ พับแขนช้า น้ำหนักเบานะครับ อีลงไปสิอี อ้าวต่อไปเป็นพับแขนกลางเออไม่ใช่ดึงน้ำหนักกลางพับแขนช้านะดึงน้ำหนักกลางเห็นไหมพับแขนช้า จบหลักสูตร เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องไปฝึกพับแขนช้าๆนะความการพับแขนช้าจะทำให้เราแม่น พอเราเก่งมากขึ้นเราค่อยไปฝึกพับแขนเร็วนะครับเพราะการพับแขนเร็วจะทำให้คุณพลาดนะครับ อ่ะต่อไปเป็นลูกไก่บ้างท่านผู้ชมลูกไก่บ้างเนาะอย่าลืมนะพับแขนช้าเนาะ สมมุติท่านผู้ชมอยากจะกินน้ำเงินท่านผู้ชมต้องกดหกนาฬิกาใช่ไหมถอยกินน้ำเงินใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมดึงให้สุดเลยนะครับแต่ว่าพับแขนช้านะครับเหลี่ยมตบก็คือเจ็ดส่วนแปดนะครับเห็นไหมมันไม่ถึงบ่ายโมงนะเจ็ดส่วนแปดดึงให้สุดครับแขนดึงสุดแล้วก็พับแขนช้า เห็นไหมพับแขนช้านะครับแล้วก็ดึงให้สุดนะก็กินน้ำเงินได้สบาย ท่านผู้ชมไปฝึกเนาะต้องฝึกนะท่านผู้ชมถ้าไม่ฝึกก็ ไม่มีประโยชน์นะครับไอสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมฝึกไปร้อยๆรอบ มันยังไม่ค่อยจะดีเลยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องฝึกมากกว่าผมเอง วันนี้ก็น่าจะลาไปก่อนครับกับการพับแขนและก็น้ำหนักสามระดับนะครับขอให้ท่านผู้ชมฝึกฝนให้บ่อยๆนะครับ สามระดับเนี่ยเบาเห็นไหม กลางเห็นไหมแล้วก็แรงนะครับเห็นไหมสามระดับเวลาดึงแรงก็พับแขนช้าเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับเนี่ยสมมติดึงมาสุดใช่ไหมก็พับแขนช้าเหมือนเดิมครับ เห็นไหม พับแขนช้าเหมือนเดิมนะไม่ต้องไปพับแขนเร็วนะถ้าพับแขนเร็วเมื่อไหร่โอกาสพลาดสูงนะไม่เชื่อลองดูอ่ะนี่ผมดึงมานะผมดึงสุดนะผมเพิ่มพับพับแขนเร็วนะ มันมีโอกาสที่จะพลาดสูงนะครับพลาดหนึ่งแรกคือพลาดจุดจุด control พลาดแน่นะอันดับต่อมาก็คือจุดเล็งจุดเหลี่ยมอาจจะพลาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นพับแขนให้เบาไว้นะพับแขนช้าๆไว้นะครับ นี่พับแขนช้าๆไว้นะครับนะถ้าเจอกันครับบายครับ